คืออ้างใจที่ฉันคนเดียวต้องการ อยู่ใกล้ๆคอยทำให้รำคาญอยู่นานๆให้เบื่อแทบตายขาดเธอคนนี้ แค่เพียงสักวันแล้วฉันจะอยู่ได้อย่างไร ขาดอาหารที่ไปเลี้ยงหัวใจ
เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับพี่ปิ่น
อืม
ถือว่าได้เปิดประลองฝีมือ
จ้ะ เผื่อขาดทุนจะได้ไม่เจ็บตัวมาก
เจ็บตัว
อืม
<laughs> ผมเจ็บจนชินแล้วสิครับ ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยมีแต่ปัญหา นี่ยังคิดอยู่เลยนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรอีก
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะ เราสองคนก็จะช่วยกันแก้นะปาน
แน่นอนครับ ก็ ปัญหามันมีไว้ให้แก้นะครับพี่ปิ่น ก็โอเค ท้าทายดิ
ถึงฉันจะไปแล้วอ่ะก็อย่าคิดว่าเรื่องจะจบนะ คุณทำให้ฉันแค้น ฉันต้องหาทางเอาคืนคุณแน่ ปาน ไป
อืม ดูจากสีหน้าท่าทางของคุณเกดแก้วนะ บอกยี่ห้อได้เลยว่าเรื่องมันต้องไม่จบง่ายๆแน่
จะจบได้ไงล่ะพี่วี จีนยังจำหน้าตาท่าทางคุณเกดแก้วเมื่อวานได้เลย
ไม่ เกดไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวได้ไงก็คุณเป็นคนให้ผมมาเองอะ
ฉันไม่ได้ให้แก
คุณเกดแก้วอย่าปฏิเสธไปเลยนะครับไอ้เรื่องแบบนี้มันโกหกกันไม่ได้หรอก
ดูจากลายเซ็นก็รู้ค่ะว่าเป็นเช็คของใคร จอนนี่ขอฉันดูนะ อันดับที่หนึ่ง มูลค่าเงินหนึ่งแสนบาท ซึ่งตรงกับที่นายช่างสารภาพกับเรา อันดับที่สอง ลายเซ็น ดูยังไงก็เป็นลายเซ็นของคุณนะคะคุณเกดแก้ว
คุณปิ่นคะ เกดแก้วถูกปลอมลายเซ็นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ ลองเอาเช็คใบนี้ไปขึ้นเงินดูสิครับ ถ้ามันปลอมจริงๆคุณเกดแก้วจะได้แจ้งความ
คุณเกดแก้วคะ ระวังข้อหาแจ้งความเท็จนะคะ คุณเกดแก้วคะ ทุกอย่างมันจำนนด้วยหลักฐานขนาดนี้แล้วอะอย่าแถเลยดีกว่านะคะ ยิ่งแถ ก็ยิ่งเจ็บตัวเปล่าๆสู้ออกไปดีๆจะดีกว่านะคะ
ปานคะปาน
ผมคงจะทนทำงานกับคนที่ทำร้ายผมขนาดนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
แล้วที่นางจินนี่อ่ะมันทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ทำไมคุณถึงให้อภัยมัน
คุณเองก็น่าจะรู้นะครับ ว่าทำไม
ใช่ ฉันรู้ แล้ววันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจที่คุณทำกับเกดแก้วแบบนี้ แกก็เหมือนกัน ระวังตัวไว้ให้ดี ซิลิยา พวกแกทุกคนจำหน้าฉันไว้ให้ดี เพราะแกไม่มีทางลืมหน้าฉันแน่ๆ
แม่ถูกจับได้ถึงขนาดนี้คงทั้งเจ็บทั้งอายทั้งแค้น
แต่ว่าคุณเกดแก้วก็ทำเกินไปจริงๆนะพี่วี
นี่ ทุกคนเนี่ยมีเหตุผลรองรับการกระทำของตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่ที่พี่สงสัยนี่สิ
สงสัยอะไร
ก็ ที่คุณเกดแก้วถามคุณปานนะสิ
ว่า
ที่ยายจินนี่เนี่ยทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมคุณถึงให้อภัย แล้วคุณปานก็ตอบว่า คุณก็น่าจะรู้นี่ครับว่าเพราะอะไร ก็เพราะอะไรอ่ะฮะ ฮะ
ไม่รู
เอ้
้
ยอย่า
พี่วีอะ
อย่านะอย่านะ
อะไรอะอะไร
อะ อะอะอะ
อะไรเนี่ย
อะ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 ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณน่ะ มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตกใจหมดเลย
ก็อยากให้คุณตกใจไง คุณมีความลับอะไร จะได้บอกผมให้หมด
ความลับอะไร
รู้อยู่แล้ว ถึงถามไปก็ไม่บอก โอเค ไม่บอกก็ไม่บอก จะได้ไปสืบเอาเอง แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ
คุณยังไม่ได้ชดเชยในสิ่งที่คุณทำกับคุณปาน แล้วก็จินนี่ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้คุณทำ
ฉันทำอยู่แล้ว
โอ้
นี่เลยเหรอ แต่ก็ติดทะเลนะ
โอ้สวยสวย
เย็นเย็นเย็น เอาไงดีอะปาน
ผมว่านะครับพี่ปิ่น เอาแบบง่ายๆแต่ให้ออกแนวอาร์ตอาร์ตดีไหมครับ
คุณปานคะ คุณปานเอาไงก็ลุยเลยค่ะพวกเราจะช่วยเต็มที่เนอะพวกเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
นี่ จานว่าอย่างนี้ จานว่าพวกเราเนี่ยถอดแบบมาจากพวกเราในร้านทุกคนเลยนะจานว่าจะสนุกเลยนะ
อืมยังไงอะคะอาจารย์
เอ้าก็ใครมีไอเดียอะไรนะก็ออกมาจัดเสริมเติมแต่งร้านเราจะได้มีกิมมิคอ่า แล้วก็มีความเป็นแฟนตาซี สนุก สนุกจานว่า
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ยิ่งสวยนะครับถ้าเกิดอาจารย์ได้ลงมือตกแต่งเองแล้วก็มันต้องต้องสวยทุกอย่างอาจารย์ยิ่งสวย
ใช่ ยิ่งสวยไม่ได้ยิ่งสวยอย่างเดียวด้วยนะยิ่งสวยแล้วก็น่ารัก มาก ด้วยของเราเราตบมือ
อ่ะโอเคครับถ้างั้นผมก็เห็นว่าดีด้วยแล้วกัน เพราะยังไงร้านเนี้ย มันก็เป็นของพวกเราทุกคน ก็เอาความเป็นพวกเราทุกคนเนี่ย มาใส่ลงในร้านเลย
ดีแต่จอนนี่เนี่ยจานไม่แน่ใจว่าจะมีความดีในตัวไหม
สะอาดบริสุทธิ์ผุดพองครับตัวตนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับแต่หัวกับไส้ไม่รู้ครับ
หวั่นใจหวั่นใจจานหวั่นใจ จะมีร้านแล้วพวกเรา
ฉันยกโทษให้ แต่เรื่องจริงใจต้องดูกันนาน
ๆนานแค่ไหนผมก็จะรอครับ
คุ้มค่าที่จะรอ คนหนึ่งคนนั้น แค่เพียงหนึ่งเดียวที่มา
การให้มีเหตุผล